บางคนเชื่อว่าเมื่อแก่ตัวลงลูกหลานควรดูแล แต่บางคนกลับคิดตรงกันข้าม ไม่อยากเป็นภาระลูกหลานเลย แนวคิดนี้ดีจริงหรือ ก่อนจะไปฟังเนื้อหา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเกษียณสุขใจ เพราะเรามีเนื้อหาดีๆ มาอัปเดตทุกวัน เพื่อให้วัยเกษียณมีความสุขและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แล้วลองมาดูกันว่า ทำไมบางคนถึงไม่อยากให้ลูกหลานดูแล หนึ่ง กลัวเป็นภาระ ทำให้ลูกหลานลำบาก หลายคนคิดว่าลูกก็มีภาระของเขาอยู่แล้ว จะมาแบกเราเป็นภาระอีกทำไม เพราะรู้ดีว่าทุกวันนี้ชีวิตของลูกหลานไม่ง่ายเลย ทุกคนต่างต้องดิ้นรน เพื่อความมั่นคงของตัวเอง ไหนจะต้องทำงานหาเลี้ยงครอบครัว ไหนจะต้องดูแลลูกของตัวเอง บางคนมีภาระหนี้สิน ค่าบ้าน ค่ารถ ค่าเล่าเรียนลูก ค่าใช้จ่ายสารพัด ยิ่งในยุคที่ค่าครองชีพสูงขึ้นทุกปี รายได้อาจไม่พอค่าใช้จ่ายด้วยซ้ำ การต้องมาดูแลพ่อแม่เพิ่มขึ้น อาจทำให้ลูกหลานเหนื่อยเกินไป ยิ่งถ้าพ่อแม่เริ่มมีปัญหาสุขภาพ การดูแลยิ่งกลายเป็นเรื่องหนัก บางคนกังวลว่าถ้าตัวเองแก่ตัวลง แล้วช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ลูกจะต้องคอยพาไปหาหมอ ต้องคอยดูแลเวลาป่วย ต้องแบ่งเวลาจากครอบครัว และงานมาใส่ใจพ่อแม่ตลอดเวลา ซึ่งอาจทำให้ลูกไม่มีเวลาพักผ่อน ไม่มีเวลาทำงาน หรือแม้กระทั่งกระทบความสัมพันธ์ในครอบครัวของลูกเอง อีกอย่าง บางคนอาจเคยเห็นตัวอย่างจากคนรอบข้าง เช่น เพื่อนที่ต้องดูแลพ่อแม่ที่ป่วยนอนติดเตียง ทำให้ต้องลาออกจากงานมาดูแลเต็มตัว ญาติที่ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายของพ่อแม่ จนกลายเป็นภาระทางการเงิน ต้องหาเงินเพิ่มจนเหนื่อยหนัก หรือแม้แต่บางคนที่ถูกลูกหลาน แสดงความอึดอัดออกมา แม้จะไม่ได้พูดตรงๆว่า พ่อแม่เป็นภาระ แต่พฤติกรรมบางอย่างทำให้รู้สึกได้ พอเห็นแบบนี้แล้วก็ยิ่งทำให้รู้สึกว่า ถ้าเราดูแลตัวเองได้ ก็ไม่ควรเป็นภาระให้ลูกหลาน หลายคนจึงเลือกที่จะเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆ โดยไม่ต้องพึ่งพาลูกหลานมากเกินไป แต่ขณะเดียวกัน บางครั้งความคิดแบบนี้ก็ทำให้เกิดระยะห่างระหว่างพ่อแม่กับลูกหลาน เพราะเมื่อลูกหลานอยากดูแล แต่พ่อแม่กลับปฏิเสธหรือพยายามผลักไส บอกว่าไม่ต้องห่วงฉันหรือฉันอยู่ได้ สุดท้ายก็อาจทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวห่างเหินไปโดยไม่รู้ตัว จากที่ลูกอยากใกล้ชิด ดูแลด้วยความเต็มใจ อาจกลายเป็นความรู้สึกว่าพ่อแม่ไม่ต้องการเรา และค่อยๆห่างกันไป สิ่งสำคัญจึงอยู่ที่การหาสมดุลระหว่าง การไม่เป็นภาระกับการเปิดใจรับความรักและความช่วยเหลือ จากลูกหลานบ้างตามความเหมาะสม การรับความช่วยเหลือจากลูก ไม่ได้หมายความว่าเราจะเป็นภาระ แต่เป็นการให้โอกาสลูกได้ตอบแทนบุญคุณ ได้ทำหน้าที่ของเขา และยังช่วยให้ครอบครัวอบอุ่นมากขึ้นด้วย สอง อยากรักษาศักดิ์ศรี ไม่อยากรู้สึกไร้ค่า คนเราต่อให้แก่ตัวลงแค่ไหน ก็ยังอยากรู้สึกว่าตัวเองมีค่า ไม่มีใครอยากกลายเป็นภาระ หรือถูกมองว่าเป็นคนไม่มีประโยชน์ พ่อแม่หลายคนเคยเป็นผู้นำครอบครัว เคยทำงานหาเงิน เคยตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญได้เอง แต่พออายุมากขึ้น กลับต้องให้ลูกหลานช่วยเหลือในเรื่องเล็กๆน้อยๆ เช่น หยิบของ เดินไปไหนมาไหน หรือแม้แต่กินข้าว อาบน้ำ สิ่งที่เคยทำเองได้กลับต้องให้ลูกช่วย มันทำให้รู้สึกเหมือนตัวเองไม่เหลือศักดิ์ศรี ไม่เหลือคุณค่าในสายตาลูกหลาน บางคนเคยเป็นหัวหน้าบริษัท เคยมีลูกน้อง เคยเป็นเจ้าของธุรกิจที่คนให้ความเคารพ แต่พอแก่ตัวลง กลับกลายเป็นคนที่ลูกต้องมาคอยบอกว่า ไม่ต้องคิดมาก เดี๋ยวหนูจัดการเอง หรือพ่อแม่ไม่ต้องทำอะไรแล้ว แค่อยู่เฉยๆก็พอ คำพูดแบบนี้ ถึงแม้ลูกจะหวังดี แต่บางครั้งก็ทำให้พ่อแม่ รู้สึกเหมือนตัวเองไม่มีอำนาจตัดสินใจอะไรเลย มันเหมือนการบอกเป็นนัยๆว่า พ่อแม่ไม่สำคัญแล้ว บางคนอยากใช้ชีวิตของตัวเอง อยากตัดสินใจเองแม้แต่เรื่องเล็กๆ เช่น จะกินอะไร จะใช้เงินยังไง จะไปไหนกับใคร พอถึงวัยเกษียณแล้ว กลับต้องขออนุญาตลูกหลาน หรือต้องรอให้ลูกมาจัดการให้ทุกเรื่อง มันทำให้รู้สึกเหมือนตัวเองไร้ค่า หรือเป็นคนที่ต้องรอให้คนอื่นมาช่วยตลอดเวลา นอกจากนี้ บางคนกลัวว่าถ้าพึ่งพาลูกหลานมากเกินไป สุดท้ายจะถูกมองว่าเป็นภาระ เคยเห็นตัวอย่างจากเพื่อนหรือญาติที่อยู่กับลูกแล้ว ไม่มีสิทธิ์ออกความเห็น ต้องทำตามที่ลูกบอกทุกอย่าง หรือบางคนโดนลูกเบื่อหน่ายเวลาเรียกให้ช่วยเหลือบ่อยๆ พอเห็นแบบนี้แล้วก็ยิ่งรู้สึกว่า ถ้าทำอะไรเองได้ ก็อยากทำเองดีกว่า จะได้ไม่รู้สึกเหมือนเป็นคนแก่ที่ไร้ค่า เพราะฉะนั้น หลายคนจึงเลือกที่จะดูแลตัวเองให้ได้นานที่สุด แม้บางครั้งจะเหนื่อย จะลำบาก แต่ขอให้ได้ทำเอง เพื่อให้ยังรู้สึกว่าตัวเองมีศักดิ์ศรี ยังมีอิสระและยังเป็นคนที่มีคุณค่า ไม่ต้องรอให้ใครมาคอยช่วยตลอดเวลา สาม เคยเห็นตัวอย่างที่ไม่ดีจากคนอื่น หลายคนเคยเห็นตัวอย่างของคนแก่ที่ต้องพึ่งพาลูกหลาน แล้วกลับถูกทอดทิ้ง หรือปฏิบัติไม่ดี ภาพเหล่านั้นฝังใจจนทำให้เกิดความกลัวว่าถ้าเราแก่ตัวไป จะต้องเจอแบบนั้นไหม บางคนเห็นพ่อแม่ของเพื่อน ญาติ หรือคนรู้จักที่แก่ตัวลงแล้ว ต้องอยู่กับลูกหลาน แต่กลับไม่มีความสุข บางคนถูกมองว่าเป็นภาระ ต้องทนฟังลูกบ่น ลูกดุ หรือบางครั้งก็ถูกละเลย เวลาจะพูดอะไร ลูกก็ไม่ค่อยฟัง เวลาขอให้ช่วยอะไร ก็ถูกทำเป็นไม่สนใจ เห็นแล้วก็อดคิดไม่ได้ว่า ถ้าเราแก่ไปแล้วต้องโดนแบบนี้ มันคงทรมานมาก บางคนเคยเห็นคนแก่ที่ต้องพึ่งพาลูกหลานเรื่องเงินทอง แต่ลูกกลับไม่ได้ดูแลอย่างที่ควรจะเป็น บางคนส่งเงินให้พ่อแม่แบบเสียไม่ได้ บางคนให้เงินน้อยจนไม่พอใช้ หรือบางคนก็ไม่ให้เลย ปล่อยให้พ่อแม่ต้องดิ้นรนหาเลี้ยงตัวเอง ทั้งที่เคยเลี้ยงดูลูกมาแต่เด็ก บางคนถึงขั้นถูกหลอกให้โอนบ้าน โอนที่ดินให้ลูก แล้วสุดท้ายกลับถูกลูกไล่ออกจากบ้าน เห็นแบบนี้แล้วก็ยิ่งรู้สึกว่าอย่าหวังพึ่งใครเลย อยู่ได้ด้วยตัวเองดีที่สุด ยิ่งบางคนเคยได้ยินข่าวเรื่องคนแก่ถูกทอดทิ้งให้อยู่ลำพัง ไม่มีลูกหลานมาเหลียวแล บางคนถูกส่งไปบ้านพักคนชราโดยที่ลูกไม่เคยมาเยี่ยมเลย หรือบางคนอยู่กับลูกแต่เหมือนไม่ได้อยู่ เพราะลูกเอาแต่ทำงาน ไม่เคยมีเวลาให้ นั่งเงียบๆอยู่ในบ้านทั้งวัน ไม่มีใครคุยด้วย เห็นแบบนี้แล้วก็อดคิดไม่ได้ว่าถ้าเราอยู่ลำพังมาตั้งแต่ต้น อาจจะมีความสุขกว่านี้ เพราะฉะนั้น หลายคนจึงเลือกที่จะเตรียมตัวให้พร้อมตั้งแต่เนิ่นๆ เก็บเงินเอง วางแผนชีวิตเอง พยายามดูแลสุขภาพให้ดี ไม่ให้ตัวเองป่วยง่าย จะได้ไม่ต้องเป็นภาระลูกหลาน หรือบางคนก็ตัดสินใจอยู่ลำพังเลย ไม่แต่งงาน ไม่มีลูก เพื่อที่จะได้ใช้ชีวิตตามใจตัวเอง ไม่ต้องคาดหวังว่าใครจะมาดูแล แม้บางครั้งจะมีคนบอกว่าลูกหลานของเราคงไม่ทำแบบนั้นหรอก แต่ก็ไม่มีอะไรรับประกันได้ เพราะสังคมเปลี่ยนไป คนรุ่นใหม่มีภาระมากขึ้น สุดท้ายแล้วอยู่ได้ด้วยตัวเอง จึงเป็นทางเลือกที่ทำให้รู้สึกปลอดภัยที่สุด สี่ ไม่อยากให้เกิดปัญหาในครอบครัว การดูแลพ่อแม่สูงวัยไม่ใช่เรื่องง่าย และบางครั้งก็กลายเป็นสาเหตุของความขัดแย้งในครอบครัว หลายคนเคยเห็นตัวอย่างของพี่น้อง ที่ทะเลาะกันเพราะภาระในการดูแลพ่อแม่ บางคนต้องรับผิดชอบมากกว่าคนอื่น บางคนช่วยน้อยหรือไม่ช่วยเลย ทำให้เกิดความน้อยใจ ไม่พอใจหรือแม้แต่ตัดขาดความสัมพันธ์กันไปเลย บางครอบครัวมีพี่น้องหลายคน แต่กลับมีเพียงคนเดียวที่ต้องดูแลพ่อแม่ คนอื่นๆอาจจะบอกว่าติดงาน หรือมีภาระของตัวเอง จนสุดท้ายภาระทั้งหมดมาตกอยู่ที่คนใดคนหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพาพ่อแม่ไปหาหมอ ดูแลเวลาป่วย หรือออกค่าใช้จ่ายต่างๆ ถ้าพี่น้องช่วยกันรับผิดชอบก็ยังพอไหว แต่ถ้าเป็นแบบคนหนึ่งเหนื่อยแทบตาย อีกคนไม่ทำอะไรเลย ก็ย่อมเกิดความรู้สึกไม่ยุติธรรม จนกลายเป็นความบาดหมางในครอบครัว หรือบางครั้งความขัดแย้งก็เกิดขึ้นระหว่างพ่อแม่กับลูกสะใภ้หรือลูกเขย เพราะเมื่อลูกต้องแบ่งเวลามาดูแลพ่อแม่ คนที่เป็นคู่ชีวิตอาจจะรู้สึกว่าสนใจพ่อแม่มากกว่าครอบครัวตัวเอง หรือต้องเสียเงินเสียเวลาไปกับพ่อแม่มากเกินไป บางบ้านอาจถึงขั้นมีปากเสียงกัน หรือทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่กับลูกสะใภ้หรือลูกเขยแย่ลง เห็นปัญหาเหล่านี้แล้วหลายคนจึงคิดว่าถ้าเราดูแลตัวเองได้ จะได้ไม่ต้องเป็นต้นเหตุของความขัดแย้งในครอบครัว บางคนพยายามเก็บเงินไว้ใช้เอง ไม่ให้ลูกต้องมาคอยส่งเสีย หรือบางคนวางแผนชีวิตให้ชัดเจน เช่น ถ้าแก่ตัวไปจะอยู่ที่ไหน จะจัดการกับสุขภาพและค่าใช้จ่ายอย่างไร เพื่อให้ลูกไม่ต้องมารับผิดชอบมากเกินไป บางคนถึงขั้นตัดสินใจไปอยู่บ้านพักคนชรา เพราะกลัวว่าถ้าอยู่กับลูกหลาน จะกลายเป็นภาระและทำให้เกิดปัญหาตามมา ถึงแม้ว่าจะเหงาบ้าง แต่ก็คิดว่าอยู่แบบนี้สบายใจกว่า ไม่ต้องให้ใครมาทะเลาะกันเพราะเรา ห้า เตรียมตัวไว้อยู่แล้ว บางคนตั้งแต่ยังหนุ่มสาวหรือวัยกลางคน ก็เริ่มวางแผนชีวิตหลังเกษียณอย่างรอบคอบ ไม่อยากให้ใครมาลำบากเพราะตัวเอง เพราะรู้ดีว่าเมื่อแก่ตัวไป เราจะไม่สามารถทำทุกอย่างได้เหมือนเมื่อก่อน ดังนั้นจึงเลือกที่จะเตรียมตัวไว้ล่วงหน้า เพื่อให้ชีวิตหลังเกษียณเป็นไปอย่างราบรื่น และไม่ต้องพึ่งพาลูกหลาน การเก็บเงินเป็นสิ่งแรกที่หลายคนคิดถึง การมีเงินเก็บไว้จะช่วยให้สามารถดูแลตัวเองได้ โดยไม่ต้องรบกวนลูกหลาน เพราะไม่ว่าเราจะมีสุขภาพดีหรือไม่ดี การมีเงินเก็บจะช่วยให้เราไปหาหมอ หรือซื้อยาตามที่ต้องการได้โดยไม่ต้องพึ่งพาผู้อื่น นอกจากนี้ เงินเก็บยังช่วยให้เราสามารถเลือกซื้อสิ่งที่จำเป็น เช่น อุปกรณ์ทางการแพทย์ หรือการดูแลตัวเองในช่วงสูงวัย การซื้อประกันชีวิต หรือประกันสุขภาพ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการที่ช่วยให้เรารู้สึกมั่นใจในอนาคต การมีประกันที่ครอบคลุมทั้งด้านสุขภาพและการรักษาพยาบาล จะทำให้เรามั่นใจว่าไม่ต้องเป็นภาระให้ลูกหลาน เมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด เพราะประกันจะช่วยจ่ายค่ารักษาพยาบาลต่างๆได้ การเลือกบ้านพักคนชรา ก็เป็นทางเลือกที่บางคนคิดว่าจะเป็นสถานที่ที่เหมาะสม เมื่อถึงเวลาที่ไม่สามารถดูแลตัวเองได้เต็มที่ บางคนเลือกบ้านพักคนชราเพราะคิดว่าเป็นที่ที่มีการดูแลจากมืออาชีพ มีบริการทางการแพทย์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และยังมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับผู้สูงอายุ ไม่ต้องรบกวนลูกหลานให้มาดูแล การเตรียมตัวล่วงหน้าแบบนี้ช่วยให้หลายคนมั่นใจว่า เมื่อถึงเวลาที่แก่ตัวไปแล้ว พวกเขาจะไม่เป็นภาระ หรือความกังวลให้ลูกหลาน เพราะทุกอย่างมีการวางแผนไว้ดีแล้ว การวางแผนที่ดีนี้ ไม่เพียงแต่ช่วยให้เรามีชีวิตที่ดีในบั้นปลาย แต่ยังช่วยให้ลูกหลานไม่ต้องมีความเครียด หรือความกังวลเกี่ยวกับการดูแลเรา อย่างไรก็ตาม บางคนเลือกทำแบบนี้ก็เพื่อให้ลูกหลานได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการดูแลพ่อแม่หรือผู้สูงอายุในบ้าน เพราะเขารู้ดีว่าเมื่อตัวเองเตรียมตัวไว้หมดแล้ว ลูกหลานก็จะไม่ต้องมาคอยทำหน้าที่นี้ แต่สามารถมาร่วมใช้เวลาที่ดีร่วมกันได้อย่างมีความสุข สรุปแล้วคิดแบบนี้ดีจริงหรือ แนวคิดนี้มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ถ้าดูแลตัวเองได้ มีแผนรองรับ ก็ดี แต่ถ้าปิดกั้นตัวเองมากเกินไป ไม่ยอมรับความช่วยเหลือเลย อาจกลายเป็นการทำร้ายตัวเองโดยไม่รู้ตัว การไม่อยากเป็นภาระลูกหลาน เป็นเรื่องเข้าใจได้ แต่ชีวิตวัยเกษียณไม่ควรอยู่แบบโดดเดี่ยว บางครั้งการยอมรับความช่วยเหลือก็ไม่ได้แปลว่าเป็นภาระ แต่เป็นการให้โอกาสลูกหลาน ได้แสดงความกตัญญูและสร้างสายสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน แล้วคุณคิดว่ายังไง การยอมรับความช่วยเหลือจากลูกหลาน จะทำให้เราเป็นภาระจริงหรือไม่ หรือว่ามันช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกันแน่ อย่าลืมคอมเมนต์บอกความคิดเห็นของคุณได้ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขในชีวิตวัยเกษียณ และได้ใช้เวลาของชีวิตอย่างมีความหมาย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ